สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย เดินทางมาบ้านแม่ป้อมฝันแม่นเด้อค่ะ เอา งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันว่าศูนย์มีแน่นอน อ้าว กะศูนย์มีอีหลีเนาะค่ะ เข้า 09 เอา รอบนี้แม่ครัวได้มาตามแต่ต่องวดเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นอยากได้กองบุญเด้อค่ะ แม่เพิ่นอยากได้กองบุญ มาบอกเป็นตัวเลยเด้อค่ะว่า 948 เนาะค่ะ 948 มาตัดเลนกับ 8448 กับ 94 เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นฝันว่าเพิ่นอยากได้กองบุญนำลูกเพิ่น เพิ่นก็มาบอกเป็นตนเป็นตัวเลยว่า 948 เม็ดเดียวเด้อค่ะพี่น้อง เอา รอบนี้ยายป้อมสิฝันย้ำตัวเก่าบ่ ฮือแบบใด แม่ครัวจะพาไปคุยกันกับแม่เพิ่นเนาะล่ะเนาะ
แม่หวัดดีครับผม หวัดดีครับ
แม่หวัดดีค่ะ
ตามมาตามโค้งสุดท้ายทางเอฟซี
เป็นจังไดแม่เฮามาย้ำอีกบ่
ฝันได้บ่ ฝันอยู่
ฝันอยู่
ฝันอยู่ แต่ว่าฝันนั่นว่าเพิ่นนั่นเอาซองอั่งเปา อันคือคนจีนเอาให้น่ะนะ
เออ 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 ซองอั่งเปา
เขาฝากมาให้เจ้าว่าซั่น
ค่ะ
โหลดมาไขเบิ่ง โหลดมีเงิน 1,000 อยู่เลยหั่น
เอา
มันสิบ่ศูนย์อีก
ศูนย์ สิบ่ศูนย์อีกบ่ติ
เออ ก็เลยซื้อ 1001 มาไขเบิ่งในซองอั่งเปาแล้ว โอ้ย เขาเจ้าฝากมาให้เจ้าแม่ว่าซั่น
ค่ะ
เอาผู้ใดล่ะว่าซั่น
ค่ะ
อันมีคนฝากมาให้เจ้าว่าซั่น แล้วมาไขเบิ่งแล้วมีเงิน 1,000 ในหั่น
ผู้เอามาให้ผู้หญิงผู้ชายล่ะ
ผู้หญิง ก็ว่าเลขสิบ่มีศูนย์อีกบ่
ฝันยามใดเป็นแต่ศูนย์เนาะ ฝันบอกว่าสิมีหยังก็มีอันนั้นเนาะแม่ป้อมเนาะ เจ้าแม่
เนาะ ฝันว่ามีศูนย์ ศูนย์มาแทงงวดที่แล้วเนาะ
เพราะว่า 1,000 นี่มันก็ต้องมีศูนย์เนาะ
มีศูนย์
มาไขออกเบิ่งเลยมีเงินใบพันใบหนึ่ง
มันเลขสิเข้า ฮือแม่น
จักก็ว่าคือเลขสิเข้าบ่
ฮือแม่นเพิ่นสิให้ตัวใหม่อยู่บ่ แม่เฮาคือว่าอยากได้กองบุญ ก็มาบอกเป็นตนเป็นตัวพุ่นนี่ล่ะว่า 948 เนาะ
เออ อันตอนนั้นเนาะ
แม่น
984
ต่องวดนั่นคือแม่นสามตัวนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่ามันมาฝันอีกนี่ ฝันว่าคนเอาซองอั่งเปามาให้ คือคนจีนนั่นน่ะ เขาแจกหั่นน่ะ
ค่ะ
มาแจกรถอัน เอา เพิ่นฝากมาให้เจ้าว่าซั่น มาไขเบิ่งหั่นล่ะ ไขเบิ่งแล้วมีเงิน 1,000
ค่ะ
บ่แม่นสิได้แล้วบ่บาดนี้เนาะ
ก็ว่าคือเลขเข้าบ่
แต่ว่า
คันบ่เข้าก็สิซื้ออัน 0110 แล้วล่ะ กับ 00 น่ะ สามตัว <laughs> พันนั่นแล้วล่ะ
คันเลขแม่เฮาอันชุบ 984 948 บ่เข้าก็ต้องเป็น 0110 แม่นบ่
เออ
กับ 00 แม่นบ่
เพราะว่าศูนย์นี่ ย่านคนมันมีศูนย์บ่ ฝันว่าได้ 1,000 อะนะ เพิ่นไขซองมาให้
เงินมาให้ 1,000 ก็เป็นผู้หญิงครับ
แต่ว่าคือสิเป็นเลขเข้า
เลขเข้านะ
เลขเข้าเพิ่นเล่าเงินมาให้จังซี่นะ
โอ้ ฝันได้แต่เท่านั้นติ บ่ได้ฝันว่าได้ของได้หยังอีกหรอกแม่นบ่
ฝันได้แต่เงิน
ฝันว่าแต่เขาเอาซองมาให้ เงินน่ะใส่ซองขาว เอาเพิ่นฝากมาให้ซองอั่งเปาว่าซั่น มาไขเบิ่ง โอ้ เลยมีเงิน 1,000 เลยหั่น
โอ้ แต่เก่าแม่ป้อมฝันยามใดเป็น ฝันอันใดเป็นอันนั้นเด้ เห็นบ่งวดก่อนก็ฝันว่าศูนย์ก็ยังศูนย์
อันนี้สิบ่ 04 ซะบ่เนาะบาดเนาะ
นั่นล่ะ
ผู้เอามาให้กับผู้หญิงแหม
เอาเพิ่นฝากมาให้ว่า
140 104 เป็นซั่นติ
คันนั้น 1,000 ก็จักจั่งใดเนาะ
014 เป็น
แม่ป้อมรอบนี้มั่นใจว่าสิถืกเลขบ่
ข้อยก็ว่าข้อยสิถืกอยู่ เพราะว่าฝัน
คิดว่า
เขาเจ้าว่าอันคนเอาซองมาให้มันก็ฝันดีตัวนั่น อั่งเปาเขาเจ้าว่า
เอาบ่ สรุปว่าเฮาคือได้อั่งเปาแล้ว
คือจังมันเลขมันสิเข้าบ่ เลขที่ซื้อไว้นะ เขาเจ้าว่าบ่แม่นเลขสิเข้า มันก็ดีตัวนางว่าซั่น
โอ้
อันที่จัดไว้ จัดไว้ตัวใด
เอ้า กันนั่นล่ะ
ตัวนี้
4994 นี่แหล้ว ตัวที่ให้นี่ 4884 นี่
ต่องวดเลยนั่น
ต่องวดนี่
อัน 4884 นี่แหล้ว
กันนี่ล่ะ
อันแม่เพิ่นอยากได้กองบุญนั่นเด้
เออ แม่นอยู่ เพิ่นให้ต่องวดนี่
เออ คนน่ะว่ามันเลขเข้าแล้วบ่ มันจังฝัน
อันเว้าอยู่นี่บ่เพิ่มบ่เกินตัวนี้
บ่เพิ่ม อันนี้ก็สิมีแต่พันนั่นล่ะ อันเลขที่ฝันว่าแหละ อันซองมาให้ 1,000
เออ โอ้ คันแม่นเพิ่มก็สิเป็นเพิ่ม 410 4104 ไปจังซี่บ่ฮะ เพราะว่าผู้หญิงเอาซองมาให้เนาะ
เออ นี่ล่ะผู้หญิงเอาซองมาให้
เอาฟังเอาเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แต่ว่าแม่ครัวก็สิบ่เขียนลงให้ดอก เพราะว่าคือแม่นเลขเพิ่นสิเข้าบ่ คือจังใด
วันเลขสิเข้าแล้ว
เพราะว่ามีคนเอาซองมาให้มันดีแต่เด้ เขาเจ้าว่าฝันนะ
ค่ะ เพราะว่าแม่เพิ่นอยากได้กองบุญ
เข้าบ่ว่าซั่น
เอาเอฟซีคอมเมนต์มาอยู่ดิ สาธุให้เลขแม่ป้อมเข้าเด้อ สิได้เฮ็ดบุญนำเพิ่น อันหลายคนดิคอมเมนต์มา เพราะว่ากะแม่เพิ่นอยากได้กองบุญเนาะ เฮาเว้าไปแม่นบ่ล่ะ มาบอกเป็นตัวเลขเนาะค่ะว่า 984 948 เนาะพี่น้องเนาะ เฮาลงคลิปไปล่ะ เอฟซีตาม บอกว่าสาธุให้เลขแม่ป้อมเข้าเด้อ จะได้เฮ็ดกองบุญให้แม่เพิ่น เอฟซีก็เว้าอยู่เด้ เอฟซีก็คอมเมนต์มาอยู่เด้ เอา
นี่ล่ะ นี่ตัวนี้ล่ะ 8448 มั่นใจอยู่
มั่นใจตัว 4884
เขาว่าเลขต้องเข้าต้อง
เข้าดิ
เพราะว่านำบ้านนี่เขาเจ้าก็ 84 นั่นหลายกับอัน 94
บ่แม่นเจ้าไปบอกไปเบิดบ้านล่ะบ่แม่ป้อมผู้ใด
แม่น เขาเจ้าก็มาหา
โอ้ เขาเจ้ามาหา
เพราะว่า
ฝันละบ่ งวดนี้พูดลงไปบ้านใต้เขาเจ้าก็ถาม
นั่นแล้ว คันแม่ป้อมฝันตัวใดเป็นตัวนั้นเด้ เขาเจ้าว่าถืกเบิดบ้านมาเป็นเดือนสองเดือนละดิ คันแม่ป้อมฝันนี่
ก็สิอันนี้เนี่ยก็มาฝันว่าอันเขาเอาเงินซองอั่งเปามาให้นั่นแหละ
นั่นแล้ว
ไปเว้าสู่ไทบ้านฟังเขาเจ้าตีให้บ่ตัวนี้ ตัวอั่งเปานี่
เอาเขาเจ้าก็ว่า 10 กับพันน่ะนะ เลขมันต้องมีศูนย์
คันแม่นเพิ่มก็สิแม่นเพิ่มตัวนี้ ความหมายเพิ่นว่านั่น
แต่เฮาบ่เขียนลงเนาะ ให้เอฟซีฟังเอา
แต่ว่าลางคนก็ว่า เฮ้ย มันฝันดีแล้วตัวนั้น เลขเข้าแล้ว เขาว่ามันได้ซองน่ะ คนเอาเงินเอาซองมาให้
ก็ถือว่า
นี่ล่ะฝันน่ะนะ มีส่ำนี่ล่ะ
โอ้ แสดงว่าแม่ป้อมเราอันมั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว แต่ว่าเพิ่นมั่นใจ 48 ได้ 84
เออ เอา กระซ้ำฝันดีตัว
เออ ฝันดี
เพราะว่า
แต่ว่าอันสามตัวน่ะบอกคักๆ น่ะ
เนาะ
ตอนนั้นเลยน่ะ
บ่มาย้ำมาหยังอีก บ่มาซูนอีกเลยแม่นบ่
เออ มีแต่คนฝันว่าเอาซองมาให้เท่านั้นน่ะ
โอ้ คันซั่นนั้น คันซั่นแม่เพิ่นสิอยากได้กองบุญแท้
กดติดตามให้ กดติดตามให้พ่อใหญ่เพชรแน่
แสดงว่าแม่เพิ่นอยากได้กองบุญแล้ว เพิ่นมีซองมาให้นี่
แม่น เพิ่นเอาซองมาให้แล้ว
ซองขาวใส่เงินพันมาให้ว่าซั่น พันหนึ่ง
แสดงพี่น้องเอฟซีก็สิได้เฮ็ดบุญนำเฮาตัวเนาะ
แม่นครับ
คันออก 948 984 นี่
สามตัวโลด
เออ สามตัวโลดแม่เอ้ย สุกใส่โลดเด้อ
แต่ก็จะลืมตัด 89 98 นั่น
เออ ก็ตัดแล้วล่ะ
เออ
เพราะว่าเลขฝันเนาะ เลขฝัน
แม่น เออ โอ้ แต่ว่าอย่าลืมหาเพิ่นว่าเพิ่นได้ซองอั่งเปาเด้อพี่น้องเอฟซี แม่ครัวกับพ่อเพชรสิบ่เขียนให้เด้อ เพราะว่าเพิ่นฝันนี่ เพิ่นฝันว่ามีคนเอาซองมาให้เป็นซองอั่งเปา ในซองอั่งเปามีเงินอยู่ 1,000 เด้อค่ะพี่น้อง มีเงินอยู่ 1,000 ค่ะแม่นเพิ่นตีเพิ่นก็สิตี 1001 ล่ะกะ 00 ค่ะเป็นสามตัวก็เป็น 401 104 เด้อค่ะพี่น้อง เอา บ่เป็นหยัง ความฝันมันก็ตีไปได้ทุกแนวเนาะค่ะ เอา แม่นบ่แม่ป้อม
แม่น
อ่ะ คันว่าได้ซองขาวนั่นก็ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าฝันดี เพราะว่าแม่ป้อมฝันยามใด คันเลาะบ้านนี่คนถืกเบิดบ้านแล้วเด้ แม่นบ่
ถืกมาหลายงวด
ถืกมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว เพราะว่าแม่ครัวนำหา มัวแต่พ้อสองงวดนี่เนาะ
นี่งวดที่สอง
แม่น
นี่งวดที่สอง
แม่น
เอ้ย นี่งวดที่สอง งวดที่สาม
สอง งวดที่แรกก็แค่ 09 นั่นล่ะ เฮามาตามสองเทื่อ แม่น เพิ่นว่าเลขสิมีศูนย์นั่นน่ะ
บ่ทันได้เห็นกันตั้งแต่กี้
เออ แต่กี้บ่ทันเห็นกัน แต่ว่าแม่ครัวได้ยินข่าวอยู่ว่าถืกเบิดบ้าน แม่นผู้ใด ผู้ใดถามหาชื่อ
ย่างมาเลยก็มาถามเลย โอ้ย กูเห็นมึงอยู่ในโทรศัพท์ รถน้ำแข็งก็มา มื้อเช้าฝันแล้วบ่งวดนี่ว่าฝันแล้ว เจ้าซื้อเอารถ 49 48 ซะดอก 89 98
โอ้ รถน้ำแข็งก็มาถาม
เออ พูดพระโคนพูด
เอ้า
เขาเจ้ามาส่งนะ อันน้ำแข็ง
ชื่อเสียงแม่ป้อมนี่ดังโดนแล้ว แต่ว่าข่อยบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น ข่อยเลยตามหาบ่ได้แหม
แต่เขาบ่รู้เนาะ
ก็เลยมาเจอมื้อเฮามาวัดนั่นน่ะ
ให้มันเข้าละสามตัวจะได้
แม่นค่ะ
ครับ
เอา ขอบบุญขอบคุณเด้อ
ครับผม
แม่ป้อม เอา ขอให้โชคดี มีเงินเต็มกระเป๋าเด้อ มื้ออื่นผู้ใดก็ได้ ทั้งเอฟซี ทั้งแม่ป้อมเด้อค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ค่ะ เอา พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม
อันนี้แม่ เลขแม่ป้อมสิเข้างวดนี่ละ เออ
โอ้ เพิ่นว่าถืกรางวัลที่หนึ่งแบบนี้แล้วว่าท่าน
เจ้าเห็นอยู่ว่าอันนั้น ข่อยไปซื้อตำบักหุ่งคนถามยาวๆ อยู่นั่น พี่นาง นี่ล่ะเพิ่นมาถ่ายทำ
แม่น แม่น
ซื้อเอา ซื้อเอา ถ้าเพิ่นให้
ซื้อน้อยได้น้อย ซื้อหลายได้หลายบ่